ดีมาเติมกลางไฟดีมาเติมกลาง
ตัวโง่เนี่ยกลัวมาด่าด้วยมึงรู้เปล่าคนเขาหมั่นไส้มึงแก๊งเอแซบเบียไข่ จอกจอกจอก จอก
โฟกัสก่อนโฟกัสก่อนโฟกัสก่อน
คนเราน้อยกว่าสามนะแต่บอลเราแข็งกว่า
อุ้มเยอะนะเว้ยอุ้มเยอะนะอุ้มเยอะนะ
หาปืนให้กูด้วยเพื่อน
ดึงไวๆนะดึงไวๆนะพี่ดึงไวๆนะ
เอ้ยเพื่อนขอคนนึงเดาตัวขวาได้ปะวิ่งวิ่งไปแบบว่าขอหลอกคนนึงอ่ะ
มันมีปืนกลางไฟตรงเอ่ยหลังนี่ดำ
เฮ้ยพอแล้ว
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มเพื่อนชนได้ชนได้
เก็บไว้กัน
ชนได้ชนได้เพื่อนชนได้โหลชนได้
มาเดิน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 มาเอ็มดีเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปชนเดินขึ้นไปชนเลยเดินขึ้นไปชนมาดึงโซนมาดึงโซนมาดึงโซนมาเพื่อนมาด้วยดึงโซนมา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 เยอะดึงโซนมาเยอะดึงโซนมาเยอะนะดึงโซนมาเยอะนะเอ็มดีเอ็มดีเพื่อนด้วยเอ็มดีเพื่อน
พี่จะเอาไฟหน่อย
คุยเลยมึงไอ้สัตว์ดึงศพคุยเลยมึงไอ้เหี้ยจิ้งจกปาก
ปืนล้มอีกปืนล้มอีก
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
ดึงดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยไอ้หมอกไอ้หมอกตายไอ้หมอกตายแล้ว
ไม่ได้ลงนะ ดึงศพไปดิดึงศพไป
โอเมก้ายังโอเมก้าหน่อยโอเมก้าหน่อย
คนอเมริกาหน่อย
ขวาคนนึงได้ไหมโหล
รีบล้มสวยปืนตายปืนตายปืนตายสวย
เฮ้ยคนอเมริกาหน่อยชุบช้าจัดเลยชุบช้าจัดเลย
ปล่อยกูกูไหวกูไหวสวยมากสวยมาก
ดีดีมามาเอาศพมาฟังกูดันขึ้นไปอีกดันขึ้นไปอีกดันขึ้นไปอีก
พี่ล็อกวิ่ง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 
ปืนปืนไหนยิงกูวะ ไม่ปืนปืนลงหลังปืนลงหลังกูกระบอกปืนลงหลังกระบอกกลางไฟฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งริมรั้วริมรั้วซ้าย
ฮะ
เคลียร์มันหลังบ้านเคลียร์หลังบ้านอย่ายัดเยอะอย่ายัดเยอะ
ดึงเพื่อนเยอะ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 ดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อนเอาเพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเพื่อนด้วยรับเพื่อน
มาแดงไอ้เฟซมาส่งมาแดงไอ้เฟซมาส่งมาแดงเพื่อนหาเพื่อนดีหาเพื่อนดีหาเพื่อนดีหา
ขึ้นมาแล้ว
หาเพื่อนดีหาเพื่อน
หาเพื่อนที่อะไรสัตว์หาหาแพ้ไปเมื่อหาแพ้ไปควายยังกากเลยเฮียทั้งอุ้มทั้งไฟตรงไอสัตว์เอ้ย ควายแก๊งเฮียอะไรวะยังกากเลยควายภาพไม่มีไอ้เฮีย ควายยังกากไอ้ควายกากกากทุกแพทไอ้ควายกากทุกแพทกากทุกแพทไอเด็กเฮียกากทุกแพทไอ้ควายกากทุกแพทเฮ้ยกากทุกแพทเว้ยไอ้เฮียแก๊งเฮียนี่กากทุกแพทเว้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 ยเฮ้ยแก๊งเฮียนี่กากทุกแพทเว้ยควายเฮียอย่างควายเลยสัตว์ ควายแก๊งเฮียนี่กากทุกแพทไอ้สิ ยะ ควายแก๊งกระจอกไอ้สัตว์กากทุกแพทไอ้ควายไอ้เหี้ยกากทุกแพทเลยไอ้เหี้ยแก๊งมึงเนี่ยควายสัตว์เล่นได้น่าเบื่อชิบหายไอ้เหี้ยกากไอ้ควายกากไอ้สัตว์กากไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยกากคุยอะไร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 เฮ้ยคุยเลยคุยเลยคุยอะไรเฮ้ยคุยอะไรเฮ้ยคุยอะไรคุยอะไรมาเด้มาเด้กวางกวางมาเด้มาเด้กวางมาเด้มากวางกวางมาเด้กวางมาเด้มาเด้มาเด้ลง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 มาเด้เงียบทำคุยอะไรควายเฮ้ยแล้วมึงลุกยางไอ้ควายแต่กี้มึงลุกยางไอ้เหี้ยไม่สวนไม่สวนไอ้ควายไม่สวนไอ้ควายหายควายเด็กเหี้ยมึงเจอคุยอะไรควายไอ้เหี้ยมึงเจอไปแค่ไหนก็พาราเขาไอ้ควายไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายจูดี้คุยอะไรมึงไอ้เหี้ยแกมึงจะแพ้อยู่เลยควายไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยสภาพแกมึงจะแพ้อยู่เลยไอ้เหี้ยบุญเซอควายบุญเซอคุยอะไรมึงไอ้ควายบุญเซอคุยอะไรไอ้เหี้ยตัวถ่วงไอ้เหี้ยไปแค่ไหนแกนั้นเขาก็แพ้ไอ้ควายจริงเมื่อไหร่ไอ้เหี้ยนี่มึงไปแค่ไหนแกนั้นเขาก็แพ้ไอ้เหี้ยเบอร์ไอ้ควาย ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยบูมโซคุยอะไรไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหน้าเหี้ยไอ้เหี้ยบูมโซไอ้เหี้ยหน้าเหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยบูมซวยไอ้ควายบูมโซคุยอะไรมึงไอ้ควายไอ้ขยะไอ้สัตว์ไปแก๊งไหนก็พาเขาแพ้ควายจริงปะล่ะไอ้ควายไป A$AP อยู่ A$AP ก็พา A$AP ล่มจมไปควายไอ้เหี้ยแก๊งกระจอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกากทั้งสัตว์กากกากทั้งสองแผ่นเลยควาย ไอ้เหี้ยบูมโซคุยอะไรมึงไอ้ควายไอ้เหี้ยแก๊งเหี้ยนี่ก็กระจอกที่ไหนควายไอ้เหี้ยเหี้ยนี่ก็โง่ปากดีควายมาฟอร์มไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แม่งมาฟอร์มมาฟอร์มปากดีควายไอ้กระจอกไอ้เหี้ยเสี่ยวควายไอ้หน้าเหี้ยไอ้เหี้ยบูมโซไอ้หน้าเหี้ยขอตีลูกหน้ามึงดีได้บ้าไอ้ควายเฮ้ยไอ้เหี้ยบูมโซไอ้หน้าเหี้ยขอตีลูกหน้ามึงดีได้บ้าไอ้บูมโซมึงมึงหน้ามึงหน้าเหี้ยขอตีลูกหน้ามึงทีได้บ้าไอ้ควายไอ้สัตว์ไอ้โง่ไอ้ควายไอ้เหี้ยแก๊งมึงยังกากเลยควายมาฟอร์มปากดีควายไอ้เหี้ยบูมโซขยะไปแก๊งไหนก็เป็นภาระแก๊งเขาไปควายดีแต่ด่าไอ้ควายดีแต่ด่าไอ้เหี้ยแก๊งกระจอก
มาเข้ามาออกมาเข้ามาเข้ามา
ไม่กลางสองเลยเหรอพี่
เออไอเซนมึงห้อยเลยเซนมึงห้อยเลย
ไม่เจ้านะมันเจ้ามันเจ้า
ถ้าสมมติว่าไอ้ไอ้กาย
มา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 แล้วมาแล้วมาแล้วเดิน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 ชนเดินชนเดินขึ้นไปรับหน่อยเดินขึ้นไปรับหน่อยเดินขึ้นไปรับหน่อยเดิน
ดันขึ้นมาเอ้ยไปช่วยน้องหน่อยดิไปช่วยน้องหน่อยดิ
เอามันเอามัน
เทกันดีๆกันดีช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อน
ช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิ
กากอะไรมึงมึงอะกากไอ้ควายไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยกากไอ้ขยะไอ้ทุเรศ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 
กากหลังเลยกากหลังเลยกากกากปกติเลย
ไอ้เหี้ยไม่เสนียดตัว
ทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยนี่ดึงอยู่นั่นน่ะ ดึงอยู่นั่นน่ะเอ้า
เล่นแค่บ้านอย่าเกินรถ เล่นแค่บ้านเพื่อนอย่าอย่าเกินรถนะ
แค่ปืนหลังบ้านหน่อยแค่ปืนหลังบ้านหน่อยเฮ้ยยิงให้เพื่อนหน่อยได้
เฮ้ยนิกนิกแกซ้ายนิกนิกมามากู
ไหน
ซ้าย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 
หลังเข้าปืน
ล้มหมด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 
ดันขึ้นดิดันขึ้นดิกลับมาไฟดิ
รอลงกูนะนี่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเข้า
ตรงกลาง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 เพื่อน
ศพเพื่อนสี่ศพเพื่อนสี่กูกูถึงได้ป่ะเนี่ยถึงได้ป่ะ
ชนะแล้วชนะ
ยังยังยังเพื่อนบอก
ตรงหลังบ้านเลยหลังบ้านเลย
ได้ได้
เป็นมาเติมกลางไฟดิแฟนมาเติมกลางไฟดิมาเติมกลางไฟดิมาเติมกลางไฟดิ
ไวไวไวมาแล้วมาแล้ว
ไอ้สัตว์หายหมดหายหมดเลยกาไฟหายหมดเลย A$AP ไหวเปล่าไอ้ควาย A$AP ไม่ไหว A$AP ไม่ไหวเหี้ยกลางหายหมด เฮ้ยชนะแล้ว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  ชนะแล้ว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  A$AP A$AP ชนะแล้ว A$AP A$AP ชนะแล้ว A$AP ชนะแล้วไอ้ควายยังกากโคตรกากไอ้เหี้ยกากทุกแพทไอ้สัตว์แก๊งคุยอะไรกากทุกแพทไอ้เหี้ยกากทุกแพทเลยควายกากทุกแพท ริวเพื่อนไม่อยากทำมึงนะเพื่อน กากทุกแพทไอ้ควายกากทุกแพทไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบูมเซอร์คุยอะไรไอ้เหี้ยบูมซวยไอ้ควายไอ้เหี้ยริ้วล้อไอ้ควายขยะไอ้เหี้ยบูมนี่ยังกากขอพูดไม่ได้คุยด่าเปล่าด่ากูเปล่าไอ้เหี้ยบูมเอาเปล่าเฮ้ยไอ้เหี้ยบูมไม่กล้าขอพูดเว้ยไอ้เหี้ยบูมไม่กล้าขอพูดเว้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบูมไม่กล้าเว้ยไอ้เหี้ยบูมไม่กล้าไอ้ควายไอ้เหี้ยบูมไม่กล้าไอ้เหี้ยบูมปิดปิดหูหนีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบูมตายแล้วปิดหูหนีชัวร์ไอ้เหี้ยบอกให้ขอพูดไม่กล้าขอพูดไอ้ควาย ไอ้ขยะไอ้เหี้ยบูมตายแล้วปิดหูหนีไอ้ขยะไอ้เหี้ยตัวถ่วงไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยคนที่ใส่ดีอย่างเยอะไอ้เหี้ยมาเจอไอ้เหี้ย
ชนะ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 แล้วชนะแล้วคุยอะไรไอ้ควายกลางไฟอย่างกากไอ้เหี้ยชนะแล้วชนะแล้วคุยอะไรไอ้ควาย ไอ้เหี้ย ไม่
ไอ้แซมนี่มันอยู่อันดับไหนของสตาร์วะน่าจะเหี้ยล่างน่าจะล่างๆไอ้เหี้ยน่าจะต้องไปไต่มาใหม่ไอ้ควายไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ยกากสุด
ไม่เอาง่ายนะไอ้เหี้ยเล่นมาตาเนี้ยเล่นมาตาเนี้ยเล่นมาตาเนี้ยไอ้เหี้ยกูตายแค่ตัวเดียวเพราะว่าอะไรเพราะว่ากูโดนเพื่อนตีที่จะกูโดนเพื่อนตีตายแค่ตัวเดียวไอ้เหี้ยสุดท้ายไม่มีอะไรเลยไฟกลางไอ้ควายขยะไอ้สัตว์มาบุงเซบุงเซคุยอะไรหายควายไอ้เหี้ยไปกระตีนเถอะไปกระตีนไปควายเออไปกระตีนเถอะไปกระตีนเถอะ ไอ้เหี้ยบูมไปควายไอ้เหี้ยตัวโง่เนี่ยกลัวมาด่าด้วยจะตำรวจไม่เห็นไอ้เหี้ยมา โง่ไอ้เหี้ยตัวโง่ไอ้ขยะไอ้เหี้ยบูมคุยอะไรหายควาย บูมคุยอะไรหายควายไอ้เหี้ยตัวฟอร์มไอ้สัตว์ขยะไอ้ตัวถ่วงไอ้ควายไอ้เหี้ยตัวถ่วงไอ้ควายไอ้เหี้ยตัวถ่วงไอ้เหี้ย ไม่มึงมึงมึงคิดว่ามึงดังมากเหรอไอ้เหี้ยการที่คนเขาหมั่นไส้ชื่อมึงเนี่ยหายควายมึงรู้ป่ะคนเขาหมั่นไส้มึงไอ้โง่ ไอ้เหี้ย
เจอหน้าอย่าง
ควาย
ตลอดเวลาที่เจอไอ้เหี้ย
แม่ง แล้วที่
ควายเหี้ยแกงเขามีมึงอยู่นะไอ้เหี้ยน่าจะแตกว่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพวกมึงอะเรียกส้นตีนไอ้สัตว์
เป็นหัวแก๊งไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยว
มาเอซับนี่ดีเอซับนี่ดีเป็นริ้วล้อ
เดี๋ยวตีต่อด้วยเหี้ยแก๊งเหี้ยเนี่ยอย่างกากไอ้ควายไอ้เหี้ยบูมเซอร์คุยอะไรหายควาย ไม่ไม่เอางี้เอางี้แม่งแม่งปิดหูหนีเว้ยไอ้เหี้ยกูบอกให้มันขอพูดเนี่ยมันไม่ขอพูดมันปิดหูหนีแล้วไอ้เหี้ยมาโดนด่าไอ้เหี้ยรับไม่ได้ไอ้เหี้ย
ขวาดิ
โหลไฟแรกแพ้ปะ
มามาที่เดิมที่เดิมเลยที่เดิมเลย
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
เออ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  เฮ้ยออกกูจะวาง อี เอ็ม พี ด้วยออก
ไม่มึงที่มึงกลางเรียมึงจอดทิ่มใส่มันเลยตรงกลางอ่ะเห็นปะ
เนี่ยกูทิ่มแล้วเนี่ย
ไปหายที่หมดเลยไปหายที่หมดเลยเร็วๆมา อี พี มา อี พี หายที่ตรงกลาง
เบรกมาหน่อยดิ
สวย
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องตามแล้วพอไกล
ขี่รถเข้า อี พี เลย
ไกลไปไหม ไกลไปปะ
สวยสวยเพื่อน
มากลับมากลับมาหากูหน่อยอย่าไปเยอะ
หน่อย หลังบ้านไอ้นี่แค่นี้หลังบ้านหน่อย
ตรงหลังบ้านอยู่นะ
บวกหนึ่งบวกหนึ่งไอ้กากไอ้ควายเชี่ยกากไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
แม่งฟิก
ไอ้เหี้ยนี่ใช่ตัวโรคจิตปะวะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้โรคจิต
ไม่ไอ้นี่
ไอ้นี่พี่ปาหลังบ้านหน่อย
ใครวะ
ไอ้ไอ้นี่ตัวสันดานเสียเพราะว่าตอนนั้นพี่ขอแบบว่าติด story กับตำรวจไม่เอาพี่ไปอุ้ม
อันนี้คือใครอันนี้คือใคร อันนี้ใคร
ไม่รู้
ชื่ออะไร
ไม่รู้รู้แต่
เสียงเป็นไงเสียงเป็นไง
ปากเอ็มพีหลังบ้านด้วยนะ
อันนี้ตัวโรคจิตเลยไอ้เหี้ยถ้าเป็นไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
ไม่ก่อนไม่ก่อน
ใครอะปาระเบิดปะ
เอ้ยดึงดึงไปไว้นะดึงไปไว้เพื่อนดึงไป ดึงไปไว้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 กูไอ้มือสายที่ตัว เอฟ ซี สายกระจอกดิ
เย็ดเย็ดเย็ด เอฟ ซี ว่ะเย็ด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 ตัว เอฟ ซี ว่ะเย็ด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 อุ้ย
ไอ้สัตว์
ไอ้จูดี้เด็กมีปมไม่ใช่ คุยไอ้ได้ได้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โดนด่าฟรีควย
ไม่สัตว์เหี้ยจูดี้ควาย แล้วส่งไปดิ
อ่ะไอ้เหี้ยนี่แหลมแหลมแหลมไอ้เหี้ยหัวขาวนี่แหลม
ไอโจโจ
ตีเลยเพื่อนตีเลยเพื่อน
ไอ้ยี่นี่พระเอก
อย่างนั้นแหละ
พระเอกพระเอกไอ้สัตว์
สวยเพื่อนอย่างนั้นแหละเพื่อนอย่างนั้นแหละเพื่อน
แล้วมันคุยอะไรล่ะครับ
คุยอะไรหลายควายพระเอกคุยอะไรมึงควายพระเอกคุยอะไรมึง
แล้วมึงฆ่ากูได้
พระเอกคุยอะไรมึง
ได้ไหม
ไอ้มาปืนดิ
ขยันอุ้มศพกันมาหน่อยแล้วกูตายปะแล้วกูตาย
คุยอะไรไม่เคยลำบากอย่าปากดีไอ้สัตว์ออกออกออกเพื่อนออกออกเฮ้ยโอโซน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  คุยอะไรไม่เคยลำบากอย่าปากดีไอ้สัตว์ไม่เคยลำบากอย่าปากดีเฮีย ไม่เคยลำบากอย่าปากดีควายเฮียกระจอกไอ้สัตว์ ไม่ไม่ไม่ไอ้เฮียนี่เป็นเฮียอะไรควายมาฟอร์มบัฟไอ้เฮียนี่เป็นเฮียอะไรมาฟอร์มดับให้ควายมึงชื่อควายวะฮะชื่อควายอะไรชื่อควายอะไรเฮ้ยกูถามชื่อควายอะไรชื่อควายให้กูบูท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 
บูทมา บูทมาอีกที เอาวิ่งไหมให้กูวิ่งไหมกูวิ่ง
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเพื่อนไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่งเพราะว่าเฮียนี่กิ้งเอาไม่ต้องวิ่งไอ้เฮียนี่กิ้งเอา
ได้สักกี่คนวะ
ไม่ต้องวิ่งไอ้เฮียนี่มันกิ้งเอาไม่ต้องวิ่งไอ้เฮียนี่มันกิ้งเอาไม่ต้องวิ่งไอ้เฮียนี่มันกิ้งเอาไอ้สัตว์ไม่ต้องวิ่งไอ้เฮียนี่มันกิ้งเอา
ขอทำดิขอทำ
ไม่ต้องวิ่งไอ้เฮียนี่มันกิ้งเอาไม่ต้องวิ่งไอ้เฮียนี่มันกิ้งเอาไม่ต้องวิ่งไอ้เฮียเอ้ยอย่าอย่าอย่าวินวินพี่ขอคนนี้พี่ขอวินพี่ขอคนนี้พี่ขอ ไม่ต้องวิ่งไอ้เฮียนี่กิ้งเอาไอ้สัตว์ไม่ต้องวิ่งไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้บูเจอตัวโตไอ้เด็กเหี้ยบูเจอตัวโตไอ้เหี้ยบูเจอตัวโตไอ้เหี้ยบูเจอตัวโตไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เพื่อนมึงไม่มีตัวอีโก้ได้ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงนอนจะเป็นตออยู่ตรงกลาง
ควายยังกากไอ้เหี้ยยังกากไอ้ควายยังกากไอ้ยังกากไอ้เหี้ยยังกากยังกากยังกากไม่ฟังนะไอ้เหี้ยหัวขาวฟอร์มอยากจะด่าควายสภาพตัวมึงเล่นเป็นเปล่าไอ้เหี้ยอาวุธด่าให้ควายอะไอ้เหี้ยหัวขาวไอ้เหี้ยฟอร์มอยากจะด่ามากไอ้ควาย
หัวเขียวฟอร์มไอ้เหี้ยที่ได้
ควายตัวฟอร์มตัวฟอร์มตัวฟอร์มไอ้เหี้ยตัวฟอร์ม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 ไอ้ควาย ตัวฟอร์มไอ้ควายตัวฟอร์มไอพี่เด่นไอพี่เด่นพาแก๊งมาแพ้อีกแล้วไอพี่เด่นพาแก๊งมาแพ้ไอ้ควายไอพี่เด่นพาแก๊งมาแพ้อีกแล้วไอ้ควาย ไอ้ควายพี่เด่นพาแก๊งมาแพ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบูมเซอร์พาเด่นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยส่วนไอ้เหี้ยจอร์ลิสไอ้โรคจิต
แม่งปาระเบิดผมคอมโบสวยจัด
ใจเย็นครับคุณตำรวจมันเลิกบัฟแล้วใจเย็น
ลงเลยลงเลยลงเลย
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเลยชนะเลยถ้าเกิดฆ่ามันได้ชนะเลยเนาะ
เฮ้ย อี พี กลางไฟหมด อี พี กลางไฟหมด
แล้วเข้าวงแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันเอาเลย
มาเข้ามาเข้ามา
ข้าดึงออกมา
ปังเลยปัง อี พี เลยปัง อี พี เลยปัง อี พี เลย
เซตปืนนะเลเซอร์ขาว
ไอ้นี่ก็ปังไอ้นี่ปังไอ้นี่
เลเซอร์ขาวดิเป็นปืนเลเซอร์ขาวปืน
ยังไม่ตายนะ
ขาวต่อเลเซอร์ขาวต่อ
ปังหน่อยปังหน่อย อี พี ปังหน่อยตรงนี้เลย
ปากดีเหี้ย อี พี หมดได้มาสองลูก
กูยังไม่ลงนะเดี๋ยวค่อยแก้ได้แต่เลเซอร์ขาวมันปืนนะ
อี พี จริงเหรอไม่มีเหรอ
มันลงนะมันลงแล้วนะ
ชนเลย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 
ขอบไปอ่ะ
เอาเข้ามันเอาเข้ามันเอาเข้ามัน
บอลระเบิดนะ
กูรั่วเลยมึงเล่นอะไรของมึงวะ
โอ้
โอ้ยควาย ไอไอเด็กเหี้ยควายไอ้เจดี้ไอเด็กมีปมไม่ควายไอเด็กมีปมควายไอเด็กเหี้ยควายไม่ได้หนัก
โหลเพื่อนอย่าแจกมันนะเพื่อน
เกมไม่เกมมันได้มาศพหนึ่งเนี่ยหลังบ้านเนี่ยมันจะลงเนี่ย ศพมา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 
เฮ้ยมามากิด
สวยกิดสวยกิดสวยกิด สวยกิด เออ สวย สวย สวยกิดสวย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 
กูสอบหลังบ้านได้นะ
ไปลงหลังบ้านเราขวาขวาขวาหลังบ้านเรา
ล้มล้ม
สวยสวยสวย
ถึงกูถึง
ควยอะไรมึงไอ้เหี้ยวิลลี่ควายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมาบักกิดควยอะไรหายควายเฮ้ยบักกิดควยอะไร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 ควยเสือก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 ไอ้สัตว์เสือกดูเอายาวๆไอ้เหี้ยไปกระตีงด้วยแก๊งเมื่อยควายเสือกไอ้สัตว์เสือกไอ้เหี้ยพี่กูเป้าความจำให้หมดเลยไอ้โง่ ไอ้เหี้ยเสือกไอ้เหี้ยขี้เสือกไอ้เหี้ยขี้ร้องไอ้ควายไอ้เหี้ยขี้ร้องไอ้ควายไอ้ขี้ร้องไอ้ขี้ร้องไอ้ควายไอ้ขี้ร้องไอ้ควายไอ้ขี้ร้องแก๊งขี้ร้องไอ้เหี้ยเสือกกากขี้ร้องขี้ร้องเสือกกากไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยแดกไข่ทั้งอุ้มทั้งไฟตรงไอ้ควายขยะแดกแดกไข่หมดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแก๊ง A$AP แดกไข่ควายไอ้เหี้ยแก๊ง A$AP แดกไข่ไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยแก๊ง A$AP แดกไข่ตลอดเลยไฟตรงไฟอุ้มไอ้เหี้ยกาก ควายอย่างกากไอ้เหี้ยเก่งแต่กับแก๊งที่เขาเพิ่งมาไอ้ควาย กระจอกไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายเก่งแต่กับแก๊งที่เขาเพิ่งมาไอ้เหี้ยจริงปะล่ะไหนจะซื้อไหนจะ GAGEENANG ไอ้เหี้ยเขาเพิ่งมาไอ้เหี้ยไปกดเขาไอ้ควาย ไอ้เหี้ยเจอพวกกูหน่อยไอ้เหี้ยไปไม่เป็นไอ้ควายขยะไอ้เหี้ยอย่างกากเลยไอ้เหี้ยไฟก็กากไอ้เหี้ย ควายไอ้เหี้ยบูมก็ตัวเหี้ยเลยไอ้เหี้ยพี่เด่นไอ้ควายไม่ได้ดังนะมันเด่นนะมึงรู้ปะไหนไอ้เหี้ยบูมอะไอ้ควาย ไอ้สัตว์ตัวฟอร์มไอ้ควายไอ้เหี้ย A$AP ตัวฟอร์มเฮ้ยเฮ้ยควายอะไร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 ไอ้หน้าเหี้ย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 
เกิดมาเกิดมามีปมไม่ใช่จูดี้ เกิดมามีปมสงสารว่ะคุณสมเพชหน่อยไอ้จูดี้ไอ้เด็กเหี้ย ไอ้เด็กเหี้ยไอ้จูดี้เด็กมีปมไม่ควาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเด่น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 ไอ้หน้าเหี้ยไอ้ควายตัวหน้าเหี้ยขอดึงหนวดมึงหน่อยได้ปะขอดึงหนวดมึงหน่อยได้ปะไอ้ขอดึงหนวดมึงหน่อยได้ปะขอดึงหนวดมึงหน่อยได้ปะขอดึงหนวดมึงหน่อยได้ปะไอ้ควายไอ้ขยะไอ้ขยะไอ้สัตว์ ควายไอ้เหี้ยพี่เด่นไอ้ควายไอ้พี่เด่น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  เลียตีนกูดิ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 ขยะไอ้เหี้ย ควายเลียตีนกูดิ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  เลียตีนกูดิน้อง
กัดตีนกูดิเดี๋ยวกู
เฮ้ยอะไรอ่ะเออโหลโหลหัวหัวแดงยังไม่ได้ด่าอะไรเลย
ตบด่าครับตบด่าผมไม่ได้ด่า
เออง่ายๆเนี่ยเนาะ
สวยเพื่อนสวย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 เฮ้ยไอ้เหี้ย
วางวาง อี พี พังหมดพังหมดพังหมด
เฮ้ยผมออกได้นะผมออกได้นะไอ้ฟอสกำลังพาไป
มึงรีบมารีบมา
ดูศพมาดิ
กูไปแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ย
กูเข้ากูเข้าช้าๆนะกูเข้าช้านะ
พี่เจนปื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 นอ้อมหลังพี่ปืนอ้อมหลังหนึ่งกระบอกปืนอ้อมหลังหนึ่งกระบอก ปืนอ้อมหลังหนึ่งกระบอกพี่
กัดฝั่งทหารเพื่อนกัดฝั่งไอ้นี่ฝั่งปั๊ม
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม สองปืนล้ม
ปืนสามกระบอก
ปืนล้มสองปืนล้มสอง
ตรงตีนมึงตรงตีนมึง
กัดฝั่งไอ้นี่เพื่อนฝั่งทหารฝั่งปั๊มอ่ะ
ล้มสองกูกดปืนพังเลยกูกดปืนพังเลยเอาหน่อย
กัดฝั่งเข้าเมืองฝั่งเข้าเมืองนะ
เอาอยู่เอาอยู่ตายมันตายเยอะมันตายเยอะมากมันตายเยอะมาก เพื่อนไหนเอาเพื่อนมาเยอะ
ไอ้เหี้ยไม่ไม่
เจนปืนยิงอยู่พี่เจน
เดี๋ยวก่อนรอรอรอเข้าพร้อมเพื่อนไอ้เหี้ยเดินมาพร้อมเพื่อนรอเข้าพร้อมเพื่อน
เล่นทะลุไปเอาเพื่อน
รอเข้าพร้อมเพื่อนเว้ยเดินมาพร้อมกันนะเมื่อกี้
หนึ่งปืนตายหนึ่ง ได้ปืนหนึ่งกูได้ปืนหนึ่ง
เลิกเล่น
บอกบนบนปากอุโมงค์
มึงเตรียมวิ่งมึงเตรียมวิ่ง
ยิงปืนหลังพี่เจนยิงปืนหลังยิงปืนซ้ายกูได้ปืนหนึ่ง
ไม่ไม่ได้
กลางวิ่งมาเข้า
มึงไม่โดนเว้ยไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าผมขี้เกียจวิ่ง ผมขี้เกียจวิ่ง
เลยสบาย
รู้มารู้มาแล้วเพื่อน
ไอ้วินอยู่ไหนวิน
ไปเลยพี่ยังไปเลย เอาเพื่อนก่อนเพื่อน
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องต้องต้องมาบ้านเขาแล้วนี่
เออมาบ้านเขาเลยเพื่อนมาเลย
ชุบแล้วชุบ
กูลงกูลงเฮ้ยมองปืนไหนพี่ยังพี่ยัง
เกิดหมดเลยเราเกิดหมดเลย เฮ้ยบนปากอุโมงค์นะกูยิงให้อยู่นะปืนหนึ่งกระบอกปืนสองกระบอกปืนสองกระบอกนะมันอยู่นะ
หลังปืนหลังปืนหลังไอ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 เซนไอเซนข้างหลังมึงเลยไอเซนข้างหลังมึงข้างหลังมึงเลยนี่เลย
มันเข้ามาอีกแล้ว
มันเข้าหลัง
ประมาณ
หลังเข้าไอเซนไอเซนเข้าไอเซนเข้าไอเซนเข้า
ปากอุโมงค์บนปากอุโมงค์
ปืนเกิดปืนเกิดปืนเกิดนิก
ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหนปืนเกิดไหน
ไม่ผมเข้าพร้อมเพื่อนนะผมเข้าพร้อมเพื่อนที่วิ่งมา ถือว่าเจ้าเจ้ากันหยวนหยวน ทำเหี้ยอะไรสัตว์เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุยอะไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไอ้เหี้ยอยู่ไหนไอ้เหี้ยตัวด่าอยู่ไหนไอ้เหี้ยตัวด่าอยู่ไหนกูถามฮะไอ้เหี้ยตัวด่าอยู่ไหนไอ้เหี้ยบูมหายแล้วไอ้ตัวด่าอยู่ไหนไอ้เพื่อนยิงยิงไอ้เซนเซนหลังเซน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 
ไอ้ฟอสวิ่งไปไอ้ฟอสวิ่งไปไอ้ฟอสวิ่งไปอย่าได้อย่าได้ไอ้ฟอส
ปืนเหลือหนึ่งปืนเหลือ
ไอ้ดีดีดีไปไป
จอก จอก
ดึงไปดึงไป
จอก
เหี้ยโดนก็หมด
จอกไอ้สัตว์จอกไอ้เหี้ย
มาเติมเลย
จอก
เฮ้ยปืนปืนอายุบนปากอุโมงค์ไอ้นี่
พี่มาละจุบพี่มาละจุบ
จอก
ช่วยช่วยพี่ดีเล่นหน่อยช่วยพี่ดีเล่นหน่อย
ไอ้ดีเอ้ยช่วยดีหน่อยช่วยดีหน่อยช่วยดีหน่อยเอาย้ายศพไปย้ายศพกลับไปย้ายศพกลับไปมันชุบฟรีมึงย้ายศพกลับไปก่อนมันชุบ
มันวิ่งหนีมันวิ่งหนี
คุยอะไรมึงไอ้สัส
โอ้
โง่ไอ้เหี้ย เหี้ยน้องกูไอ้เหี้ยขยะไอ้ควาย ให้การศพหน่อยดิ เอาศพออกมาข้างนอกได้ป่ะเอาศพออกมาข้างนอกได้ป่ะเพื่อนเราเยอะมากเลยเอาศพออกมาข้างนอก เอาศพออกมาข้างนอกเลย เอาศพออกมาขอบวงเลยขอบวงเลย
โลใครจะตัดคลิปใครจะใครจะอัดคลิปไฮไลท์รีบอัดเลยนะครับไลน์นี้ไม่มีย้อนหลัง
เห็นละ
วายสัตว์ติดบ้าติดบ้าไอ้เหี้ยวายปลอมมีปากเสียง
ปืนมันยิงฟรีข้างบนข้างบน
ปลอมปลอมด่าพวกกูไอ้เหี้ยสภาพ
จอก
ไม่มีเหี้ยอะไรเนี่ยพวกกูติดเลยพวกมึงไอ้เหี้ยคนละระดับไอ้น้องคนละระดับไอ้เหี้ย
จอก
ทำไปทำไปทำไป
ช่วยเพื่อนอย่างเดียวก่อนช่วยเพื่อนอย่างเดียวก่อนไปไหนไปไหนไปไหนเก้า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 ช่วยเพื่อนอย่างเดียวช่วยเพื่อนก่อนนะช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นช่วยเพื่อนก่อนเอายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองไว้
อ๋อ
ดึงศพเข้าไปในเอ้ยไม่เอาเอาศพกลับอุโมงค์บ้านมันก็ได้ใช่ไหม
รีบเคลียร์หลังบ้านก่อนรีบเคลียร์บ้านมันรีบเคลียร์บ้านมันรีบเคลียร์บ้านมันจดรีบเคลียร์บ้านมันเสร็จ
จอก กากชิบหายไอ้เหี้ย
พี่ฟอนไปเลยพี่ฟอนไปเลยพี่ฟอนไปเลย
จอก
ไปในโมเลย เฮ้ยหลังบ้านเปลี่ยนรีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบกลับไปในโมง
จะมาบนปากอุโมงค์หน่อยมันชุบปืน
จอก
เซนด้านหลัง หลังพี่เลย พี่เซนฟังฟังกูดีๆดิ
กระจอกไอ้เหี้ยกากจัดคุย
มาแล้วพี่ไหลมาแล้ว เนี่ยมันชุบปืนเนี่ยมันชุบปืนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ชูปืนเหรอ
ได้ป่ะยิงกดได้ป่ะ
ยัดไปเลยไม่เป็นไร
กดปืนกดปืน
ปืนเกิดปืนมันเกิดปืนมันเกิด
กระจอก โอ้โคตรกากไอ้เหี้ยโคตรกากไอ้เหี้ยโคตรกากเอ้ยฟอสเจนเพื่อน กระจอกกระจอกกระจอก กระจอกกระจอกไอ้สัตว์ กระจอกทำควยอะไร
ถ้าทะลุมาเยอะเดี๋ยวตรงกลางไม่มีคนเล่นทะลุมาหน่อย
ทำควยอะไรทำควยไหนวิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิ เฮ้ยวิ่งกันหน่อยเพื่อน
มันยิงตีนมึงระวังมึงต้องไปซ้ำฝั่งนู้น
สบายแล้วรีเพื่อนหนึ่งขอเก้า
จอก
เก้าคนขอเพื่อนเก้าคนเพื่อนหายเก้าคนเว้ย เพื่อนหายเก้าคน
เฮ้ยกูลงไปช่วยนะไอ้นี่ตายเหรอ
ป่าอุโมงค์กูชนะนะ
เฮ้ยไล่ปืนมาหน่อยไล่ปืนมาหน่อย
มันยังอยู่ชุบเพื่อนก่อนไอ้ตัวนั้นกูชุบแล้วแคนเซิลเลยพี่มิลเลอร์อย่าประมาทชุบเพื่อนก่อน
เฮ้ยอุโมงค์ไม่เคลียร์
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนอุโมงค์ไม่เคลียร์นะ
มันยังอยู่นะยังยังยังไม่ง่ายยังไม่ง่าย
เฮ้ยดีๆพี่ชูเพื่อน
กระจอกไอ้เหี้ย ยาวยาวยาวออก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 
วายวาย วายกุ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 ยไปเดียวพอไปเดียวพอ
เฮ้ยทำสมบัติเพื่อน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไป
โคตรกากเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่หนุกเลยไอ้เหี้ย ไม่สนุกเอาซะเลยไอ้เหี้ยเอ้ยหนึ่งหนึ่งกูเปล่าไม่แบบปืนไม่ยิงแบบปืนไม่ยิงเอาเปล่าแบบปืนไม่ยิงเอาเปล่า
ไอ้เหี้ยต่อไปคุย
โอ้โคตรกากไอ้เหี้ยเอ้ยยังกากไอ้เหี้ยกากจริงไอ้ควยแกงเหี้ยอะไรวะยังกากเลยไอ้เหี้ยบูมไอ้ควายไอ้ตัวภาระเดี๋ยวจบนี่เจอเรายาวๆไอ้ควายไอ้เหี้ย ไอ้บูมไอ้บูมออกแก๊งนะเอาไอ้บูมออกแก๊งนะเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย A$AP ไอ้บูมออกแก๊งเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยเอาพี่เด่นออกแก๊งเดี๋ยวปล่อยว่าไง
ชนะเฉยเลยเว้ยเบลเลยสัตว์ไอ้กระจอก
มันไปด่าลูกเองอ่ะแล้วมันคิดว่าเป็นเองอ่ะมันแค้นจัด
แขนแขนแขน แขนแขนไอ้สัตว์แขนแขนไอ้เหี้ยแขน แขนไอ้เหี้ย
แม่งหน้ามืดจัดไปด่าไปด่าเสร็จคิดว่าเป็นไอ้ดี้เฉยเลย
เฮียคนเก่งโดนไล่ออกแก๊งเฮีย
ครับกลับไปเอารถกันเถอะกลับไปพามัน
สี่สี่สี่มันอันนี้มันไอพี่พี่ชายเลิฟผมสี่สี่สี่อ่ะพี่ชายเลิฟผม
ที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ที่ที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมึงขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มึงเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้า